สวัสดีครับเพื่อนๆชาวที่บัญชีทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสอนการใช้ Group Line Call ในภาคปฏิบัตินะครับ ว่าเวลาเราจะเรียกประชุมคนของเรานะครับ ในหน้ากรุ๊ปไลน์ของเราเนี่ยปุ่มเรียกประชุมนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็การที่เราจะเข้าไปดูรูปในอัลบั้มนะครับที่ทีมงานเขาบอกเนี่ยเราดูยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับ เราดูกันเลยนะครับ ก็ เราเข้ากรุ๊ปไลน์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับนี่คือหน้า แชทไลน์ของเรานะครับ ก็ตรงนี้เป็นปุ่มแชทอะไรของเราก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้สังเกตมุมขวาบนนะครับ มุมขวาบนเนี่ยตรงนี้จะเป็นรูปโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้เป็นสีเขียวเนี่ยก็คือเรียกว่ามีคนกำลังเรียกประชุมกันอยู่นะครับ ซึ่งถ้ายังไม่มีใครเรียกประชุม ตรงนี้ก็จะเป็นสีแบบสีปกตินะครับ ถ้าเรากดเข้าร่วมก็คือเราก็จะเข้าไปที่หน้าแชทของเขาเลยนะครับ หรือถ้าเราจะเป็นคนเรียกประชุมเองนะครับ ก็เราก็กดตรงนี้นะครับ ทีนี้จะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับที่ตรงนี้เดี๋ยวคือจะสอนไปเลยนะครับ ก็จะเป็นปุ่มกดเข้าดูอัลบั้มนี่สังเกตเห็นกระดาษตรงนี้นะครับ จะอยู่ข้างปุ่มรูปโทรศัพท์นะครับ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ นะครับ มันก็จะเข้าสู่เขาเรียกว่าหน้าโน้ตหน้าอัลบั้มแล้วก็เราจะดูสมาชิกได้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด3เมนูด้วยกันนะครับ ก็หน้าโน้ตเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าข้อความสำคัญ เราก็จะเอามาไว้ในนี้นะครับ แต่ทีนี้ส่วนที่เราจะใช้ในการประชุม ครับก็คือหน้าของอัลบั้มนะครับ ก็เขาเรียกว่า speaker นะครับเขาอาจจะเอารูปนะครับขึ้นไปฝากไว้เนี่ยนะครับทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ เวลาเราเข้าไปดูนะครับ ก็สมมติวันนี้เราจะ train เรื่อง T3 Dress Up นะครับการแต่งตัวสินค้าเข้าบริษัท เราก็กดเข้าไป นะครับ นี่มันก็จะเข้าอย่างนี้แล้วเราก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทีนี้เราก็จะเหมือนเราดูสไลด์นะครับไปพร้อมกับ speaker เลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดเวลาเรามากๆนะครับ ในการที่เราจะเรียกประชุมทีมของเรานะครับ ให้เขาได้เห็นทั้งภาพนะครับก็ได้ยินทั้งเสียงด้วยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเนี่ยมีง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ก็เดี๋ยว ช่วงสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดเข้าร่วมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะให้เห็นภาพนะครับ ว่าเออเนี่ยหน้าจอเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เวลาที่พอเวลาเรากดเข้าไปในหน้าจอตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราจะออกมาที่หน้าจอนี้เนี่ยหน้าจอที่เราสามารถกดแชทได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะสังเกตปุ่มทางด้านมุมขวาบนนะครับ จะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรากดปุ๊บก็จะออกมาที่หน้าแชทนี้ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าผมกดเข้าร่วมปุ๊บเนี่ยเสียงมันอาจจะขาดหายไปเลยนะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่า โปรแกรมนี้เนี่ยใช้ครั้งแรกงงๆนะครับ แต่ก็ลองฝึกใช้ดูนะครับ มันจะทำให้ท่านนะครับ สามารถ control 2 4 8ของท่านเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะจากลากันตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเห็นภาพว่ากดปุ๊บแล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วกดปุ่มตรงไหนนะครับ ออกมาที่หน้าแชทนี้นะครับ เพื่อที่ท่านจะพิมพ์สื่อสารกับเขาเรียกว่าคนในห้องได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ